มาออกแล้ว ฮะ ยังไปจังหันพร้อมเตี่ย
จ้อย เฮาบ่ได้เอาอันเห็ดมาแม่นบ่นี่ บอกพี่นางเอาเห็ดเฟียงมาใส่ ค่อยแซ่บ เห็ดหวาน เห็ดเฟียงหวาน มีแต่เห็ดเผิ้งขมนมนั่น
โอ้ย เอาส่ำนี้ล่ะ แกงหน่อไม้ใส่อันผักขาส่ำนี้ล่ะ
โอเค ยิงหัว
พี่ภู เอาเงินมาใส่ปะ พี่พูน ไปซื้ออันนี้ให้อาหน่อยได้ไหม
ซื้ออะไรอะ
ซื้อไข่
ได้
ไปบ้านยายแดงพุ้นเด้อ
ยายแดงใส่แม่
ยายถมปิดบ้านแล้ว
โอ้ย อยู่วงไฮโลหลายคือหยัง
โอ้ย หนูผักขาเตี่ย คนรัวๆ เถอะวะ คนทางคุณแหม แล้วพี่น้องมาเด้อ แกงหน่อไม้ใส่ผักขา แซ่บๆ นำกันจ้า
หน้าผาตายซะน้อย ฮอเฮลิคอปเตอร์เนี่ย
คือยกสูงแท้อัน อุ้ย
กล้วยตาก คือว่าย่าใจฮ้ายบ่ ฮะ นี่คือว่าย่าใจฮ้ายบ่
บ่
ถ้าย่าสูนบุดวัดบุดวัดขึ้นเด้อ